สวัสดีครับทุกคน <laughs> เป็นไงหน้าขาวบ่เขาก็อาบน้ำแล้วครับผมช่วงบ่ายๆช่วงเที่ยงแล้วครับพอดีนั่งเฮ็ดงานอยู่แล้วก็ร้อนครับผมไปอาบน้ำมาทาแป้งมาครับอันหน้าสีขาวบอกจังหน่อยครับ เดี๋ยวผมสิลองโทรสั่งเป็นเมนูประจำหมู่บ้านครับตอนนี้มีร้านเปิดใหม่ครับผมเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวแบบตามสั่งเลยคือขี่รถอ้อมน้ำหมู่บ้านแหละครับเพิ่นสิมาส่งบ่ผมเคยกินแล้วครับแซ่บก็เลยอยากนำเสนอเบิ่งเดี๋ยวสิ โทรบอกให้เพิ่นมาส่งอยู่บ้าน เพิ่นจะมาเฮ็ดอยู่หน้าบ้านเลยครับพี่น้องง่ายๆแบบนี้แหละโอเคเดี๋ยวมาแซ่บแล้วก๋วยเตี๋ยวแบบก๋วยเตี๋ยวตามสั่งแบบประจันชินเลยไอ้ยุ้ยกินยัง
กินแล้วค่ะ
กินแล้วเหรอน้องส้มเดี๋ยว
ได้กินแล้ว
กินแล้วเหรอเดี๋ยวนะโทรสั่งแป๊บนึง ฮัลโหลสวัสดีครับ หัวหน้าก๋วยเตี๋ยวมายังครับช่วงบ่ายๆนี่ อ๋อยังเหรอครับ เดี๋ยวแวะมาหน้าบ้านเลยบ่เอามาเฮ็ดให้กินแซ่บๆเนี่ยพอดีสิถ่ายคลิปนำครับ โอเคโอเคครับผมขอบคุณครับทางไหนแวะมาเด้อจ้าขอบคุณครับผมสวัสดีครับมาทุกคนเดี๋ยวมารอติดตามรับชมแบบของเพิ่นมีสิมีพริกเผามีครบเครื่องมากๆเลยแซ่บอีหลีครับ น้ำซุปเข้มข้นพร้อม พอไอ้ยุ้ยน้องสมนี่โทรสั่งกินประจำเลยโอเคเดี๋ยวมารอ
ยกโปให้เลยร้านนี้
ว่า
แม่น
<laughs> ยกโปเลยไอ้ยุ้ยว่าไปเดี๋ยวรอชิมกันครับผมมาแล้วบอกพี่น้องได้ยินเสียงรถคุ้นๆโอ้มาอีหลีว่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งเนี่ยป้าดเกือบหมดแล้ว หมูแดงเหลือจักชิ้นเนี่ย
ฮะ
หมูแดงเหลือจักชิ้น
จักสอง
เหลือชิ้นเดียวโอ้ตายแล้ว พ่อได้กินบ่ล่ะ
อ๋อจะคน
คนเดียวครับไอ้ยุ้ยกินแล้วน้องสมกินแล้ว เอาเฮ็ดไหนเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำเด้อมื้อนั้นแซ่บๆมื้อนั้นก๋วยเตี๋ยวน้ำ
เอาเส้นหยัง
เอาอีหลากินเหรอ
เอาเส้นหยัง
เอาเส้นเล็กครับเส้นเล็กมื้อนั้นเส้นเล็กแซ่บดี มาแล้วครับก๋วยเตี๋ยวรถเร่บรรทาวรนี่เรามาดูทีเด็ดเดี๋ยวให้เพิ่น ซอยหมูเนียนๆก่อน อันนี้เป็นหมูแดงเฮ็ดเองเลยเขาเรียกว่าหมูหยังเกาะ
เฮ็ดเองเลย หมูแดง
หมูแดงเลยเนาะ ดูดิหมูแดงนี่ดี พี่น้องน้ำซุปเกิดมันหมอแล้วโอ้โหโหดมากๆเลยนะครับ นี่ เส้นเล็ก ราคาย่อมเยาแล้วผมให้บอกหลายนึง รสเส้นยังมีขยุมขยุมขยำใส่หมูแดงไปพร้อมชืด โอ้โห บอกเลยว่าเข้มข้นมากๆครับพี่น้อง นี่มาพี่แล้วโอ้ดูสิครับซ้ำเบลอนี่ซ้ำอยู่บ้านนะครับต้องใช้ซ้ำอยู่บ้านนี่ครับปรุงเขาเพิ่นจะมีพริกเผาให้พร้อมดู พริกเขากระปุกนะครับนี่กระปุกใหญ่ๆเลย ใส่พริกเผาไปแซ่บๆเลย แต่ขายที่น้ำบ้านนี่ก็บ่พอขายแล้วพี่น้อง ขอจัดพริกเผาโอ้จังหน่อยนะเผ็ดๆแซ่บดี แล้วก็จะมีบักทั่วป่นพร้อมครับนี่ทั่วป่น
ตัวเอง
ขัวเองตำเอง นักเลงพอเห็นบ่
อืม
ดูสีน้ำซุปนะครับดูสีน้ำซุปก่อนเข้มข้นมากครับ น้ำตาลนิดหน่อย แถมอันนี้นิดนึงพริกป่นหน่อยนึง ใส่โจต้องแซ่บแน่นอนครับผม แล้วก็สิมีน้ำส้มครับนี่น้ำส้ม น้ำราดหน่อยนึงครับ มีแคบหมูป่ะครับขอเพิ่ม
บ่แคบหมูบ่มีมาหลายมือแล้ว
นี่ไหมไอ้นี่ไหม
บ่มีมีแต่กระเทียม
เหลือป่ะหมูบ่เหลือเลยหมดอีหลีเลยป่ะโอ้เสียดาย
บ่ แม่น บ่ หมดดอกมันบ่มีมา2-3มื้อแล้ว
น่าเสียตายยัง
ยัง
โอ้
มันบ่มีมา2-3มื้อ
เหรออ๋อเสียดายเนาะ
ของบ่เข้า
แคบอ๋อหมูบ่มาเลยป่ะครับ
แม่น
ไปใส่น้ำตาลใส่เฮา นี่ปรุงจบที่เดียวเลยนะครับปรุงให้รสเลย ให้ไล่ให้ไล่แต่เคียบเหลืออันเดียวหมดแล้วหมดร้านแล้วอ๋อมันหมดร้านตัวนี้ผมมีอันตัวนี้ มันจะเกี่ยวหมดร้านแล้ว คุกเข่าครับผม รสซี <laughs> ก็ใส่พริกเผาลงไปแล้วเดี๋ยวชิมรสก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปาดก็ให้หลายแต่ ยิ่งกว่าพิเศษของพิเศษอย่างนั้นนี่ พี่น้องมาจากว่านี่อุดหนุนดีครับขายดีมันสุดๆเลยมั้งครับ ตามตัวยากพร้อมพี่น้องเอ้ย สวัสดีมาหอดบ้านเลยในรอบเป็นชั่วโมงเกินเลย ดูดิ ความเข้มข้นนะครับพี่น้องทุกคน นี่แหละครับใครว่าก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านนอกเขาบ่น่ากินครับผมนี่ดู เดี๋ยวชิมก่อน ไปขออยากชิมเด้อ เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนผ่านบ่ ป๊าดแบบว่าเข้มข้นมากๆ หอมพริกเผาสุดๆทุกคน เดี๋ยวผมก็อยากชิมมึงเลยนะ ไอ้เจ้าของร้านก็ตาหวานเลยนี่แบบเลย
เป็นจังซี่สลัด
ว่า
ตามันตก
อ๋อคนแบบเป็นคนตาโตนะ
แม่น
มาพี่น้องชิมแบบแซ่บ ขออนุญาตชิมนะครับ
ได้
หอม เอาสดจานนี้เลย โอ้แซ่บ มาแล้วพี่น้องสิได้กินแล้วเด้อที่นี่โอ้อีหลาเอาโตปะ
หืม
เอาโตปะ
บ่
ไม่ต้องเอาโตเป็นปะมากินแบบนี้เลยฮะ ดูเส้นครับผมยืดนุ่มๆนุ่มๆแต่ว่าฮ้อนเผ็ดอีหลีดิ เผ็ดมากๆเลยพริกเผาเพิ่นแบบว่ารสชาติดีมากเลยนะทุกคนดูดิ นี่ยกให้เบิ่ง สุดยอดจริงๆไอ้ว่าไอ้บ้านย่างว่าเด็ดแล้วนี่เจอบ้านจังหวัดไปนี่โอ้โห เด็ดอีกพริกเผาแบบโหดมากเลยนะ เผ็ดแซ่บ มาเดี๋ยวลองชิมมึง เน้นๆจังหน่อย โอ้ อาร์ตข้าวเดียวนะดูน้ำซุปไปหมดแล้ว อ๋อแซ่บจ้าเลย บ่เป่าไปเลย <laughs> แบบอากาศก็ร้อน ก๋วยเตี๋ยวก็ร้อนพี่น้อง มึงเหงือก่อน ไหลปัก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 เลย เข้มข้นมากครับ เผ็ดยืนหนึ่ง ลองใส่พริกเผาหลายครับ หรือว่าเป็นแบบเผ็ดกลมๆล่ะทุกคน ฉัน แบบว่าเหนียวนุ่ม มึง <laughs> พริก อาบน้ำไม่ไหมนี่ทีเดียวไปอาบน้ำไม่ได้นี่ถ้าหนาเขามาพร้อม จัดไปห้อง เผ็ดกระแสบเลยพี่น้องแบบนี้ กินแบบโซตายเลย โอ้ บ่ได้ทรมานเลยครับแต่ว่ามันแซ่บดีครับแบบว่าแซ่บจนอยู่ไม่ดูนะไม่อยู่เลยไม่อยู่เลยอยู่กับอยู่กับหลูนี่คือกันเลยแซ่บดี สุดยอด โอ้ อาหารแล้วเส้นหาครับ ไม่เอา โอ้เผ็ดแห้งพี่น้อง ไม่ไหว อ๋อ แตงโมกับมี โอ้ เราทำเนี่ย โอเคค่ะท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับฝากไว้นะครับผม ขอฝากไว้ทำเนี่ย โอ้ไปเลยพี่น้อง โอ้ เผ็ดแห้งห่อนพร้อมอากาศมันห่อน มันแดดสุดยอดเลยแดด